คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณคำผางปากดีศรีรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณคำผางปากดีศรีมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณคำผางปากดีสีจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์ศรัทธาของคุณสันสนีจันสุโขรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
จึงจะเป็นศีล ต้องสัมปัตตวิรัตจึงจะเป็นศีล ระดับปุถุชนอย่างเรานะฮะ แต่พระอรหันต์ ไม่ต้องสมาทานวิรัตไม่ต้องสัมปัตตวิรัตแต่เป็นเจตนาวิรัต คือมรรคญาณนั้นเป็นตัวเจตนาวิรัต ไม่มีการทำบาปแล้ว ฉะนั้นพระอรหันต์มีศีลโดย เจตนาวิรัต ในองค์มรรคพระมรรคญาณประหารอกุศลได้หมดแล้วจึงไม่ต้องสมาทานองค์แห่งศีล แต่มีศีลโดยเจตนาวิรัตด้วยองค์ของมรรค สำหรับเรานั้น ต้องมีวิรัติเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งสมาทานวิรัติ มีศีลได้ด้วยการสมาทาน วันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ เป็นต้นนะ แล้วก็สัมปตวิรัติก็หมายความว่าเมื่อเจอเหตุการณ์เกิดขึ้น ตัดสินใจว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ เห็นสัตว์ควรฆ่าก็ไม่ฆ่า นี่คือเป็นศีลขึ้นมาทันที เห็นทรัพย์ควรจะลักก็ไม่ลักนี่เป็นศีลขึ้นมาทันที ฉะนั้นสัมปัตตวิรัติคือประสบกับอารมณ์เฉพาะหน้าควรแก่การฆ่าก็ไม่ฆ่าควรจะลักก็ไม่ลักควรจะทำผิดในกามก็ไม่ทำนี่เป็นองค์แห่งศีลเป็นตัวศีล แล้วศีลเนี่ยเราไปแปลว่าปกติไม่ได้นะครับ เพราะเราไปแปลว่าศีลคือปกติ ผิดนะครับไม่ถูกหรอกครับ นะในอรรถกถาเป็นผู้อธิบายไว้ด้วย นะ ที่ศีลเนี่ยที่ว่าหมายถึงอยู่อย่างปกติเนี่ยมีวิรัติเจตนาเป็นปกตินะครับ ไม่ใช่อยู่อย่างปกติเป็นศีล มีวิรัติเจตนาเป็นปกติครับ ตั้งใจงดเว้นเป็นปกติทั้งสมาทานวิรัติกับสัมปัตตวิรัติ เป็นปกติที่เราไปแปลปกติแปลว่าศีลไม่ใช่ มีสัมปัตตวิรัติหรือสมาทานวิรัติเป็นปกติ นี่คือศีล <laughs> ผมไปอ่านดูแล้วทำไมเขาไปแปลกันว่าศีลแปลปกติไม่ใช่ อรรถกถาอธิบายไว้ มีสมาทานวิรัติหรือสัมปัตติวิรัติเป็นปกตินั่นแหละคือศีล ไม่ใช่ศีลแปลว่าปกติต้องมีสมาทานวิรัติหรือสัมปัตติวิรัติเป็นปกตินั่นแหละคือมีศีล ฉะนั้นวิรัติหมายถึงงดเว้น เจตนาตั้งใจงดเว้นเช่นวันนี้ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ นั่นแหละคือศีล ศีลจะเกิดจากการตั้งใจงดเว้นนะครับถ้าไม่ได้ตั้งใจงดเว้นเอาไว้ก็ถือว่ายังไม่มีศีลเพราะยังไม่มีเจตนาตั้งใจงดเว้น จึงถือว่ายังไม่มีศีล ตัวศีลมันอยู่ตรงที่เวรมณี เวรมณีปาณาติปาตา แปลว่าการฆ่าสัตว์ปาณาติปาตาเนี่ยแปลว่าการฆ่าสัตว์เวรมณีแปลว่าเว้นนะปาณาติปาตาเวรมณีจึงแปลว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเวรมณีก็เว้นจากการถือเอาทรัพย์สิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ เว้น ชั้นเวรมณีนั่นแหละคือเป็นตัวเว้นพอมาเป็นภาษาอภิธรรมก็เป็น วิรติ นะ วิรติมีสาม นะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ นี่คือวิรติสามต้องสมาทาน หรือต้องพร้อม กับควรแก่การที่จะเว้นก็เว้นจึงจะเป็นศีล นี่จึงต้องทำให้เกิดมันถึงจะเกิดนะ แล้วก็ กรุณากับมุทิตาก็ต้องทำให้เกิดจึงจะเกิดที่เรานิยมเรียกกันว่าแผ่เมตตา ต้องทำจึงจะเป็นเมตตา แผ่กรุณาต้องทำจึงจะเป็นกรุณา ดังนั้นอัปปมัญญาสี่หรืออัปปมัญญาสองเนี่ยต้องทำจึงจะเป็นอัปปมัญญา ปัญญา ก็ต้องทำให้เกิดมันถึงจะเกิด ปัญญานะฮะถ้าไม่ทำให้เกิดมันก็ไม่เกิด ปัญญาเกิดจากโยนิโสมนสิการ ถ้าไม่โยนิโสมนสิการในอารมณ์ปัญญามันก็ไม่เกิด แต่ศรัทธาไม่ต้องโยนิโสมนสิการ เห็นปุ๊บศรัทธาปั๊บได้ยินปุ๊บศรัทธาปั๊บเกิดความศรัทธาเลื่อมใสได้ทันทีไม่ต้องมีโยนิโสมนสิการเลยครับ ฉะนั้น อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจ บางอย่างมันก็เป็นกุศลได้ทันทีบางอย่างก็ต้องทำให้เกิดมันจึงจะเกิด ฉะนั้นเราจะมีศรัทธาเพียงอย่างเดียวจะให้ เกิดปัญญานั้นหาได้ไหม มีศรัทธาแล้วยังต้องเกิดมนสิการ การฟังธรรมเทศนาการศึกษาธรรมะอ่านตำรับตำราเนี่ยใช้โยนิโสมนสิการทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าไม่มีโยนิโสมนสิการปัญญาความรู้แจ้งตรงตามความเป็นจริงมันก็ไม่เกิด และต้องโยนิโสมนสิการในคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถ้าไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่เกิดปัญญาโดยเอาที่ท่านทั้งหลายครับ ฉะนั้นสัทธธัมมะ แปลว่าธรรมะที่เกิดจากเสียงของพระพุทธเจ้านั่นแหละ นั่นแหละครับ เป็นอารมณ์ที่จะนำให้เกิดปัญญาได้ นะอันนี้ก็ฝากไว้ในเบื้องต้นที่เราควรรู้ควรเข้าใจเอาไว้เป็นหลักก่อน นะอารมณ์ทางปัญจทวารมีสี่ระดับทราบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นอารมณ์ทางปัญจ มโนทวาร นะอารมณ์ทางมโนทวาร ในส่วนของกามวิถีนะ อารมณ์ทางมโนทวารในส่วนกามวิถีก็มีสองระดับคือ วิภูตารมวิถีกับอวิภูตารมวิถีครับ ดูวิภูตารมวิถีครับ นะ วิภูตารมวิถีนั้น มีภวังคจลนะภวังคุปเฉทะ และมโนทวาราวชนะ ชวนะจิตมี7ขณะ แล้วก็ตถาลพนะ2ขณะแล้วก็ลงสู่ภวังค์ เอาวิธีเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ เพราะเราเรียนปัญจทวารวิถี4ระดับแล้วต่อไปก็มโนทวารวิถี2ระดับ มโนทวารวิถี2ระดับระดับที่หนึ่งชื่อว่าวิภูตารมวิถี นะวิภูตารมวิถี ค่ะวิภูตารมวิถีทำไมจึงไม่มีอตีตภวังค์ ทำไมไม่มีอตีตภวังค์ เป็นปัญหาที่เปิดตำราหาก็ไม่มีเอาเดียวอยู่ๆมันมี วิภูตารมวิถีเลย ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนกันด้วยความเข้าใจละนะครับ ทำไมไม่มีอตีตภวังค์ ก็เพราะว่า อารมณ์นี้มาปรากฏทางมโนทวาร อยากให้เราเข้าใจเบื้องต้นกันนะฮะ จิตใจของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับอารมณ์ อยู่สองกรณี กรณีที่หนึ่งคืออารมณ์นั้นเดินทางมาหา กรณีที่สอง อารมณ์ไม่เดินทางมาหานะแต่ใจเดินโน้มไปหาอารมณ์ ต่างกันยังไงฮะ เอาชัดๆเห็นได้ง่ายๆเลยว่า อารมณ์ทางปัญจทวารที่เราเรียนมาทั้งหมดนั้นเป็นอารมณ์ที่เดินทางมาหา และอารมณ์นั้นเกิดพร้อมกันกับภวังค์นะ ภวังค์นี่เขาเกิดดับอยู่แล้วเกิดแล้วแต่อารมณ์เนี่ยมันเกิดพร้อมกับภวังค์ อารมณ์ที่เกิดพร้อมกับภวังค์ภวังค์ที่เกิดพร้อมกับอารมณ์นั้นจึงชื่อว่าอตีตภวังค์ จิตไม่ได้น้อมไปหาอารมณ์นะฮะ แต่อารมณ์น่ะเกิดพร้อม เสมอหนึ่งเดินทางมาหาจิต เสมอหนึ่งอารมณ์จะเดินทางมาหาจิตเสียงเนี่ยดังจากที่โน่นนะเดินทางมาหาจิต นั้นเสียงเดินทางมาถึงที่จิตเนี่ยเป็นภวังค์อยู่เนี่ย เกิดพร้อมกันกับจิตภวังค์ที่เกิดพร้อมกับอารมณ์เนี่ยนะ อารมณ์ที่เกิดพร้อมกันกับจิตเนี่ย จิตนั้นมีชื่อเรียกว่าอาตีตภวังค์ อารมณ์เดินทางมา กว่าจะมาถึงเสียเวลาในการรับอารมณ์ไป2ขณะบ้าง1ขณะบ้าง3ขณะบ้าง10ขณะบ้าง ในการเดินทางของอารมณ์กว่าจะมาถึงเนี่ย ต้องใช้เวลาของขณะจิตถึง10ขณะนั่นคือปริตตารมณ์ใช่ไหม การเดินทางมา ต้องใช้เวลาถึง10 ขณะ กว่าจะมาถึง ภวังคจนะกว่าจะไหวได้ อารมณ์หมดแรงแล้ว <laughs> หมดแรงแล้วพอไหวไม่ตัดขาดจากอารมณ์เลยก็ลงสู่ภวังค์เลย นั่นคืออติปริตตารมณ์ นะ แต่นั่นคือทางปัญจทวาร นี่ทางมโนทวาร อารมณ์ไม่ได้เดินทางมาหาครับ แต่จิตใจเนี่ยน้อมไปหาอารมณ์ จิตใจเนี่ยน้อมไปหาอารมณ์ นี่จิตใจจะน้อมไปหาอารมณ์ได้ด้วยเหตุใดหรือเดี๋ยวเราเรียนกัน เหตุที่น้อมไปหาอารมณ์เนี่ย นะเดี๋ยวเราเรียนกัน นะ เดี๋ยวเราเรียนกันเรื่องใจน้อมไปหาอารมณ์ นะ ใจน้อมไปหาอารมณ์แล้วก็ตัดขาดจากอารมณ์เก่า แล้วก็มโนทวารนะก็ตัดสินอารมณ์ชวนะก็ทำหน้าที่เสพอารมณ์7 ขณะ และตถาลปนะก็รับอารมณ์ต่ออีก2 ขณะและลงสู่ภวังค์ ฉะนั้นวิถีนี้จัดเป็นวิถีได้10 ขณะจิตนะดูให้ดีนะฮะ วิถีนี้มี10 ขณะจิตนะ ไม่ได้17 ขณะจิตแล้ว อารมณ์ทางมโนทวารนะ อารมณ์ทางมโนทวารเนี่ยเป็นนาม ไม่ได้เป็นรูปนะฮะ อารมณ์ทางปัญจทวารนะเป็นรูปรูปารมณ์ก็เป็นรูปเสียงก็เป็นรูปกลิ่นก็เป็นรูปรสก็เป็นรูปสิ่งที่มากระทบทางกายก็เป็นรูป นะก็เป็นรูป แต่อารมณ์ที่ปรากฏทางจิตใจนั้น เป็นนามบ้างเป็นบัญญัติบ้าง นะจึงไม่มีการกระทบกันกับภวังค์นะแต่มีแต่ น้อมไปหาอารมณ์แล้วก็ตัดขาดจากอารมณ์เก่า นะโดยมโนทวารชนะเป็นกิริยาให้กับ จิตที่ทำหน้าที่ถึงอารมณ์ที่มาปรากฏทางมโนทวาร เรียกกันตามวิถีจิตว่าทางมโนทวารวิถี เราได้ศึกษาเรื่องของปัญจทวารวิถี4ระดับ พอที่จะเป็นที่เข้าใจได้บ้างนะครับ ไม่เข้าใจก็ต้องสมมุติว่าเข้าใจ สมมุติว่าเข้าใจให้ก่อน แล้วก็เก็บความไม่เข้าใจ นะหาทางศึกษากันต่อไป เพราะความเข้าใจนั้นคือปัญญา เราจำเป็นจะต้องหาปัญญา ใส่ใจไว้ และปัญญาที่จะมีขึ้นได้นั้นก็ต้องอาศัย ปะละโตโคสะ และอาศัยโยนิโสมนสิการะ ปะละโตโคสะก็คือสัทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โยนิโสมนสิการะก็คือใส่ใจ ในอารมณ์ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสทรงสอนเอาไว้ นั่นคือมูลเหตุที่จะให้ได้ที่พึ่งอันสูงสุดของชีวิตเราคือปัญญาครับ เรามาศึกษาในคำว่ามโนทวารวิถี คือวิถีจิตทางมโนทวาร มโนคืออะไร ทวารคืออะไร วิถีคืออะไร นี่เป็นชื่อของกระบวนการ ทำงานของจิตทางมโนทวาร มโนนี้เป็นชื่อของจิตที่น้อมไปหาอารมณ์ หรือไม่ก็เป็นชื่อของจิตที่น้อมอารมณ์ให้เข้ามาหา เราเข้าใจคำนี้ซะก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจคำนี้ เราก็จะ ฟังด้วยความไม่เข้าใจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดเวลา พอเวลาหมดหมดเวลาก็หมดเวลาพร้อมกับความไม่เข้าใจ ฉะนั้นเราจึงต้องเข้าใจแม้กระทั่งคำว่ามโนทวารวิถี มโนก็เป็นชื่อของจิตที่น้อมไปหาอารมณ์ ท่านสาธุชนทั้งหลายครับ ใจของเรานั้นรับอารมณ์ด้วยสองระบบ อารมณ์ที่หนึ่งก็คือ เดินทางมาหา เราไม่ได้น้อมไปหาอารมณ์แต่อารมณ์เดินทางมาหา เช่นมีคนเรียกเรา หรือเสียงดังที่เกิดขึ้น เสียงนั้น เดินทางมากระทบกับโสตประสาท แล้วก็ก่อให้เกิดโสตวิญญาณคือได้ยินเสียงขึ้นมา นั่นคืออารมณ์เดินทางมากระทบ อารมณ์เดินทางมาหา นี่คือกรณีหนึ่งซึ่งจะมีได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น แล้วก็ทางกายห้าทางนี้เรียกว่าปัญจทวาร ถ้า หรือรวมถึงทางใจ ก็เรียกว่ามโนทวาร ฉะนั้นอารมณ์ที่เดินทางมานี่ เดินทางมากระทบก็มี อารมณ์ไม่ได้เดินทางมากระทบ แต่ใจน้อมไปหาอารมณ์ แต่นี่มันมีสองระดับ ใจน้อมไปหาอารมณ์ ที่อารมณ์เดินทางมาคอยอยู่แล้วที่ปัญจทวาร กับอารมณ์ไม่ได้เดินทางมาคอยอยู่ที่ทางปัญจทวาร อารมณ์ยังอยู่ที่เดิม เช่นเราคิดถึงบ้าน บ้านไม่ได้ลอยมาหา แต่ใจนั้นน้อมไปหาอารมณ์ที่บ้าน และใจที่น้อมไปหาอารมณ์ที่บ้านหรือที่ไหนๆก็ตามนะครับ จะไกลหรือจะใกล้หรือจะอยู่คนละทวีป มโนคือใจนี่ก็น้อมไปหาได้ เช่นท่านที่มีบุตรมีหลานเรียนอยู่ต่างประเทศต่างทวีป ก็สามารถที่จะคิดถึงหลาน คิดถึงบุตรของตนที่อยู่ในต่างประเทศในต่างทวีป ได้เช่นกัน จะอยู่ไกลแค่ไหน อำนาจของจิตไม่ต้องใช้เวลา คิดเดี๋ยวนี้ก็ถึงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตั้งนาฬิกาว่า จะน้อมไปหาถึงหลานที่ในต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นอเมริกา ถ้าเดินทางด้วยเครื่องบินก็ต้องใช้เวลา6ชั่วโมง12ชั่วโมง แต่ว่าถ้าใจน้อมไปแล้วไม่ต้องใช้เวลาถึง6ชั่วโมงคิดเดี๋ยวนี้ก็ถึงเดี๋ยวนี้เลยด้วยความรวดเร็วของจิต ฉะนั้นใจที่น้อมไปหาอารมณ์นี้ มีความหมายอย่างกว้างขวาง นั่นคือใจที่น้อมไปหาอารมณ์ในอดีตก็ได้ น้อมไปหาอารมณ์ในอนาคตก็ได้ น้อมไปหาอารมณ์ที่ปรากฏอยู่ ก็ได้ อย่างเช่นเราเรียน อารมณ์มาทางปัญจทวารทางตา การเห็น อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่จักขุทวาร รู้สึกเห็นนั่นอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่มโนทวาร เพราะฉะนั้น การเห็นนี่เป็นหน้าที่ของปัญจทวารชนะมนสิการให้เกิดการเห็น แต่รู้ว่าเห็นอะไรต่อมีอะไรนี่ มันไปอยู่ที่ทางมโนทวาร ที่มีมโนทวารเรา มโนทวารเราชนะ น้อมเอาการเห็นมา ตัดสิน ในอารมณ์นั้นว่าอารมณ์นั้นดีหรือไม่ดี ฉะนั้นแรกเห็นนั้นอยู่ที่จักขุทวาร หลังจากเห็นนั้นไปอยู่ที่มโนทวาร และยังมีกระบวนการนะฮะรับการเห็นมาส่งที่มโนทวาร ทำหน้าที่รับการเห็นมาส่งมโนทวารนั้นภาษาธรรมะเรียกว่ามโนธาตุ มโนธาตุก็คือสัมปติชนะกับสันติรณะนั่นแหละเป็นมโนธาตุ รับการเห็นพิจารณาการเห็น แล้วก็ มโนทวารชนะก็น้อมอารมณ์ที่สัมปตินะสันตินะรับการเห็นพิจารณาการเห็นมาตัดสินอีกทีนี่ก็เป็นมโนทวารชนะเหมือนกัน มโนทวารวิถีเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเบื้องหลังของการเห็นผมมักจะพูดอยู่บ่อยๆว่าแรกเห็นหลังจากเห็น แรกได้ยินหลังจากได้ยิน แรกรู้กลิ่นกับหลังจากรู้กลิ่นแรกรู้รสทางลิ้นหลังจากรู้รสทางลิ้นมันมีแรก กับหลัง แรกเห็นนี่เป็นเรื่องของจักขุวิญญาณทำหน้าที่เห็นไม่ใช่เราเห็นแต่เป็นจักขุวิญญาณทำหน้าที่เห็น หลังจากเห็นแล้วเป็นหน้าที่ของมโนทวารคือรู้สึกชอบใจไม่ชอบใจในอารมณ์ที่เห็นนั่นทีนะ ฉะนั้นมโนทวารวิถีนั้น น้อมไปหาอารมณ์ทางปัญจทวารก็ได้ น้อมไปหาอารมณ์ที่ไม่ต้องผ่านปัญจทวารก็ได้ ปิดตาซะปิดหูซะปิดจมูกปิดลิ้น ขัง จะอยู่ในถ้ำปิดประตูถ้ำหรืออยู่ในห้องปิดประตูห้อง หลับตาปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดลิ้นปิดกาย แต่ใจก็ออกไปได้ ออกไปรู้อารมณ์ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านทางตาไม่ต้องผ่านทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ออกไปได้อย่างไร โดยที่ไม่ต้องผ่าน เรื่องนี้ต้องมีการศึกษาจึงจะรู้ได้ และต้องมีการพิสูจน์จึงจะเห็นจริงได้ว่า ปิดตาซะ ไม่เห็น แต่ใจก็ยังอ้อม ไม่ต้องผ่านทางตาน้อมไปรู้สึกเห็นได้ แต่มันเป็นอดีตกับอนาคต แล้วแต่จะคิดเอา อย่างท่านผู้ชมไม่เคยเห็นหน้าตาผม ตอนฟังรายการ เสียงเนี่ยคงจะประมาณสัก70ศีรษะคงจะล้าน แล้วคงจะอ้วนพุงพลุยพลุย และก็ คอสั้นๆผมหยิกๆนี่เขาประมาณจากที่เขาโทรศัพท์ถามมาว่าอาจารย์เนี่ยอ้วนพุงพลุยไหม ศีรษะล้านไหม
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณคำผางปากดีศรีรับเป็นเจ้าภาพครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณคำผางปากดีศรีมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์ศรัทธาของคุณสันสนีจันสุโข ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกัน ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณคำผางปากดีสีและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง